การผ่าตัดแปลงเพศจากหญิงเป็นชายนะครับ ขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนด้วยราคาที่แพง ไหนจะเจ็บตัวไหนจะต้องเปลืองเงินอีกนะครับ แต่ทำไมผมถึงกล้าทำใช่ไหมครับ และรูปลักษณ์หน้าตามันเป็นยังไง ความรู้สึกรู้สึกได้จริงไหมนะครับ วันนี้เนี่ย ผมจะไม่ขอตอบนะครับ แต่มาฟังจากหมอที่แปลงเพศให้ผมครับ
คุณจะไปโชว์ใครได้ไหมโชว์เปิดออกมาทีเขาก็วิ่งหนีกันหมดนี่มันคนหรือม้า ผมจะยึดอยู่สามอย่างครับหนึ่งตัดส่วนเกินเพิ่มส่วนขาด สร้างให้เหมือนเฉือนแล้วต้องใช้ได้ อันที่สามคือถ้าชีวิตยังไม่จบนะคุณต้องพบแพทย์สม่ำเสมออันนี้คือวิธีการดูแลคนไข้กลุ่มนี้นะครับ ตัดส่วนเกินเพิ่มส่วนขาด ผู้หญิงอยากจะมีลักษณะเหมือนผู้ชายตัดส่วนที่เป็นผู้หญิงออก ทั้งหมดอย่าให้เหลือ นะฮะแล้วสร้างส่วนที่ ตัวเองต้องการเช่นอยากเป็นผู้ชายก็สร้างส่วนที่เป็นผู้ชายเข้าไปนะครับ สิ่งที่ชัดๆสำหรับผู้หญิงอยากเป็นผู้ชายคือ มีเต้านมชัดๆเลย ผู้ชายไม่มีเต้านมแต่ผู้หญิงมีเต้านมเพราะฉะนั้นส่วนที่เกินก็คือเต้านมเอาเต้านมออกนะครับ ส่วนที่ผู้ชายไม่มีเช่น มดลูกรังไข่ตัดออกไป ช่องคลอดผู้ชายไม่มีผู้หญิงมีต้องเอาออก ถ้าผู้ชายมีช่องคลอดแล้วเรียกผู้ชายไหมฮะ ก็ไม่ใช่อีกเพราะฉะนั้นนี่ครับหลักคิดอันนี้จะต้องเป็นสิ่งที่หมอที่ทำผ่าตัดแปลงเพศจะต้องคิดเสมอครับเพราะไม่งั้นคุณจะแปลงผู้ชาย จะสร้างผู้ชายได้ไม่สมบูรณ์จากผู้หญิงอันนี้คือหลักการของมัน แล้วเวลาคุณลงลงมือผ่าตัดแล้วเนี่ยคุณต้องพยายามทำให้เหมือนที่สุด ถ้าคุณทำได้ไม่เหมือนเนี่ย เวลาคุณเอาให้ใครดูเขาก็หัวเราะเยาะถูกไหมนี่เหรอใช่เหรออย่างที่รูปแรกๆที่ผมให้คุณดูเห็นไหมนี่เหรอแปลงเพศ มันไม่ใช่อ่ะ
มีเอาให้ดู
ถามคนไข้เองก็บอกไม่ใช่อย่างนี้ไม่อย่างนี้ไม่เอาคุณจะไปโชว์ใครได้ไหมโชว์เปิดออกมาทีเขาก็วิ่งหนีกันหมดนี่มันคนหรือม้า หรือมันเป็นช้าง ถูกไหมขนาดไม่ได้ตำแหน่งไม่ถูก ใช้งานไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่เราไม่จำเป็นไม่ไม่อยากได้ถูกไหมฮะท่อปัสสาวะผู้หญิงไม่เหมือนผู้ชายเราต้องสร้างท่อปัสสาวะขึ้นมาให้โดยใช้ ช่องคลอดบางส่วนมาทำแล้วส่วนที่เหลือปิดให้หมดอย่าให้มีช่องคลอดเหลือเลยนะครับขณะเดียวกันเราก็จะเตรียมสร้างท่อปัสสาวะ ที่เราต้องการใช้ในการสร้างอวัยวะเพศโดยทำที่ท้องแขนแล้วใช้ผิวหนังบางส่วนจากตรงก้นด้านหลังตัดมาเป็นแถบแล้วก็ฝังเอาไว้ที่แขนนะครับ แล้วอย่างฝังเสร็จปุ๊บ ก็ให้เราเลี้ยงมันไปเลี้ยงให้มันเป็นท่อเกิดขึ้น ตรงนี้ใช้เวลาประมาณสักหกเดือน แผลมันก็จะหายสนิท ได้เป็นท่อท่ออันนี้เนี่ยน้ำวิ่งผ่านได้ เพราะเวลาเราฉี่จริงๆเนี่ยเราต้องมีท่อปัสสาวะให้น้ำวิ่งผ่านไปจนถึงปลายอวัยวะเพศถูกไหมฮะถ้าเราไม่สร้างมันไว้ก่อนเนี่ยเราจะไปหาท่อปัสสาวะมาจากไหนถูกไหมฮะงั้นหลักการของเราก็คือเราต้องเตรียมสร้างท่อปัสสาวะเผื่อไว้ก่อนแล้วขั้นตอนที่สามหลังจากผ่านไปเรียบร้อยสักหกเดือนคุณก็ค่อยมาสร้างองคชาตที่คุณต้องการโดยใช้เนื้อเยื่อท้องแขนที่เราเตรียมไว้แล้วก็สร้างส่วนต่างๆที่เหลือเช่นไข่ นะแคมเคิร์มตัดทิ้งหมด ไอ้ปุ่มคลิตอริสเอาออกแล้วต่อเส้นประสาทให้ต่อเส้นเลือดให้สร้างให้มันเหมือนนะครับ